สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1นั่นเองกับคุณ KRUNAMMON ค่ะ ครั้งที่แล้วคุณครูเคยสอนเกี่ยวกับเรื่องของตัวเราไว้แล้วนะคะ ตัวเราเนี่ยก็จะเป็นส่วนประกอบต่างๆของร่างกายที่นักเรียนจะต้องรู้จัก ส่วนประกอบต่างๆของร่างกายเนี่ยเราจะเรียกมันว่าอวัยวะ อวัยวะที่นักเรียนควรรู้จักก็คืออวัยวะภายในและอวัยวะภายนอกนั่นเองนะคะ ก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งอวัยวะเนี่ยสำคัญเกือบทุกอวัยวะเลยค่ะ เพราะว่ามันจะต้องทำงานสัมพันธ์กันนั่นเองนะคะ ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไป เราก็จะใช้ชีวิตได้ลำบากนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้จักวิธีการดูแลรักษาคุณครูก็สอนไปหมดแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนกันหน่วยที่2 เกี่ยวกับเรื่องของพืชรอบตัวเรานั่นเองนะคะ พืชที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมีมากมายหลายชนิดเลย นักเรียนมองไปทางไหนเราก็จะเห็นต้นไม้เห็นต้นพืชนั่นเองนะคะ อย่างเช่นเรามองไปหน้าบ้านเราก็จะต้องเห็นแล้วต้นหญ้าอย่างนี้ขึ้นอยู่เกือบทุกที่ของ ถนนเลยก็ว่าได้ เราคุณครูมีตัวอย่างมาให้ดูนะคะว่าต้นไม้ที่นักเรียนอาจจะรู้จักบ้างอาจจะเคยเห็นบ้างบางคนอาจจะไม่เคยเห็นบ้างต้นแรกเลยก็คือต้นพริก ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะนำพริกเนี่ยมาทำเป็นอาหารนั่นเองประกอบอาหารนะคะจะมีรสชาติเผ็ดต้นพริกก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะต่อมาเป็นต้นผักบุ้งก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้มีใบสีเขียวลำต้นเราสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้นั่นเองและอย่างสุดท้ายคือต้นแอปเปิลที่คุณครูจะเอารูปมาให้ดูแอปเปิลเนี่ยก็จะมีทั้งแอปเปิลเขียวแอปเปิลแดงมีรสชาติแตกต่างกันออกไปตามแต่ละสายพันธุ์นั่นเองมีรสเปรี้ยวบ้างรสหวานบ้างนะคะ ยังมีต้นพืชชนิดอื่นๆอีกมากมายเลยที่คุณครูยังไม่ได้เอารูปมาให้ดูเพราะว่ามันเยอะมากอย่างเช่นต้นกระเพราต้นมะพร้าวต้นมังคุดต้นทุเรียนพวกนี้ก็จัดเป็นพืชเหมือนกันพืชที่นักเรียนมองเห็นอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยเราจัดให้มันเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับเราเลยทำไมครูถึงบอกว่าพืชเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะว่าพืชเนี่ยมันสามารถเจริญเติบโตได้เหมือนกับเราเลยค่ะ แต่รูปร่างหน้าตามันแค่แตกต่างจากเราไปเท่านั้นเอง พืชสามารถเจริญเติบโตได้ยังไงอย่างเช่นเรามี1เมล็ดเราลงเอาไปปลูกในดินปุ๊บ ผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งมันก็ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นต้นใหญ่ขึ้นมากเรื่อยๆนี่แสดงว่าพืชสามารถเจริญเติบโตได้นะคะนอกจากพืชจะเจริญเติบโตได้แล้วการที่มันเจริญเติบโตได้แสดงว่ามันต้องกินอาหารได้ด้วยเพราะว่าถ้าไม่กินอาหารมันก็จะไม่สามารถเจริญเติบโตได้นั่นเองอาหารของพืชก็อย่างเช่นปุ๋ยที่เราลด ที่เราใส่ลงไปหรือว่าเป็นน้ำที่เรารดน้ำเช้าเย็นนั่นเองนะคะนี่คืออาหารของพืชนะคะนอกจากมันกินอาหารได้แล้วพืชยังสามารถหายใจได้อีกด้วยแต่ว่าหายใจทางไหนเดี๋ยวเราจะ เรียนกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ และต่อไปพืชเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวหรือว่าตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้นั่นเองสิ่งเร้าของพืชก็อย่างเช่นพวกแสงแดดลมหรือว่าอากาศพวกนี้อย่างเช่นต้นดอกทานตะวันเนี่ยทานตะวันจะต้องหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์เพราะว่ามันต้องการแสงแดดจ้านั่นเองนะคะ หรือว่าอย่างสุดท้ายเลยพืชสามารถมีลูกได้ลูกของมันก็คือผลนั่นเองผลที่เรานำมารับประทานภายในผลก็ยังมีเมล็ดแล้วก็ยังสามารถนำไปขยายพันธุ์ได้อีกด้วยจากมี1ต้นเป็น2ต้น3ต้น4ต้นมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองเพราะฉะนั้นคุณครูก็เลยบอกว่าพืชเนี่ยจัดเป็นสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกับเรานั่นเองนะคะ ต่อมาพืชมีโครงสร้างบางส่วนที่เหมือนกันและบางส่วนที่แตกต่างกัน ซึ่งโครงสร้างแต่ละส่วนของพืชเนี่ยทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปแต่ก่อนที่เราจะมารู้ว่ามันทำหน้าที่อะไรเราควรจะรู้ก่อนว่าโครงสร้างภายนอกของพืชเนี่ยมันมีอะไรบ้างมีใครรู้จักบ้างไหมคะ นักเรียนคิดว่าโครงสร้างภายนอกของพืชมีอะไรบ้างที่สำคัญมีใครตอบคุณครูได้บ้างตอบไว้ในใจเลยแต่วันนี้ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันต่อถ้านักเรียนตอบถูกก็คือนักเรียนเก่งมากเลยค่ะใครยังไม่รู้ก็จะได้รู้เพิ่มเติมนะคะ เราลองมาสังเกตและระบุส่วนต่างๆของพืชกันก่อนวันนี้คุณครูมีรูปของต้นมะเขือเทศมาให้นักเรียนสังเกตนั่นเองนะคะต้นมะเขือเทศเนี่ยมะเขือเทศที่เรารู้จักเราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าถ้าผลที่สุกแล้วก็จะมีสีแดงผลที่ยังไม่สุกก็จะมีลักษณะสีเขียวแสดงว่าโครงสร้างภายนอกของพืชอย่างแรกเลยก็คือมีผลมีใบมีรากมีลำต้นแล้วก็มีดอกมาดูซิว่ามันมีอยู่ตรงไหนตรงไหนเรียกว่ารากตรงไหนเรียกว่าลำต้นตรงไหนเรียกว่าใบตรงไหนเรียกว่าดอกตรงไหนเรียกว่าผลนั่นเองนะคะ อันนี้คือรูปของต้นมะเขือเทศ1ต้นที่อยู่ในกระถางแสดงว่าสิ่งที่อยู่ใต้ดินที่อยู่ลึกที่สุดเลยอยู่ในดินเลยเราเรียกมันว่า รากนั่นเอง มันจะชอนชัยอยู่ในดินเพื่อหาอาหารนั่นเองนะคะ ต่อมาส่วนที่อยู่ติดกับรากเราเรียกมันว่าลำต้น ค่อยๆเจริญเติบโตเหนือดินขึ้นมาเลยค่ะ ชูกิ่งก้านใบนั่นเองนะคะ ต่อมาอวัยวะถัดไปเมื่อกี้คุณครูพูดถึงแล้วโครงสร้างภายนอกส่วนภายนอกส่วนถัดไปนั่นก็คือใบนั่นเองนะคะ ใบส่วนมากก็ที่นักเรียนเห็นก็จะมีสีเขียว เขียวอ่อนบ้าง เขียวเข้มบ้างนั่นเองนะคะ และส่วนประกอบถัดไปส่วนที่4ที่นักเรียนควรจะรู้จักนั่นก็คือดอก พอมีดอกเสร็จเราก็จะเห็นผลออกมานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างภายนอกของพืชที่สำคัญมีอยู่ทั้งหมด 5 ส่วนนั่นเองนะคะ 1 ก็คือราก 2 ก็คือลำต้น 3 ก็คือใบ 4 ก็คือดอก และอย่างสุดท้ายก็คือผลค่ะ อันนี้คือโครงสร้างภายนอกของพืชที่สำคัญนะคะ วันนี้เดี๋ยวนักเรียนก็รู้จักโครงสร้างภายนอกของพืชไปแล้วเรียบร้อย คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนั่นเอง ให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดวิชาวิทยาศาสตร์ขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นเตรียมดินสอขึ้นมา1แท่ง ยางลบ1ก้อน และอย่างสุดท้ายที่วันนี้นักเรียนจะต้องเตรียมอีกนั่นก็คือสีค่ะ ตอนนี้เราจะมีระบายสีกันด้วย ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 29 ค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ 29 นะคะ เจอหรือยังคะ หลังจากที่นักเรียนเจอแล้ว นักเรียนจะให้อ่านข้อที่1นะคะ วาดภาพต้นพืช และลากเส้นชี้บอกชื่อส่วนต่างๆของพืช แล้วระบายสีค่ะ ข้อที่1 วาดภาพต้นพืช และลากเส้นชี้บอกชื่อส่วนต่างๆของพืช แล้วระบายสี คุณครูก็จะมีหน้ากระดาษเปล่ามาให้ ให้นักเรียน วาดรูปต้นพืชที่คุณครูให้สังเกตไปเมื่อสักครู่นี้นั่นก็คือต้นอะไรคะ ต้นมะเขือเทศนั่นเอง พอเราวาดรูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียน โยงเส้นบอกเลยค่ะว่าส่วนไหนเรียกว่าอะไร อย่างแรกเลยที่อยู่ใต้ดินก็คือราก อย่างที่2ก็คือลำต้น อย่างที่3ก็คือใบ อย่างที่4ก็คือดอก และอย่างสุดท้ายก็คือผล จากนั้นระบายสีให้สวยงามเลยค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อไปก็ให้นักเรียนกลับไปจำดูนะคะว่าโครงสร้างภายนอกของพืชที่สำคัญมีอยู่ทั้งหมดกี่ส่วน แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาเรียนกันต่อ วันนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ